ฮัลโหล ฮัลโหล ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของเรื่องเล่าสยองขวัญ ผีวิญญาณ และความลึกลับที่คุณอาจไม่กล้าฟังคนเดียว วันนี้เรื่องที่เราจะหยิบมาพูดคุยกัน บอกเลยว่าขนหัวลุกตั้งแต่ชื่อเรื่อง บ้านเลขที่ สิบสามทับเจ็ด เรื่องนี้เป็นแนวผีไทย ๆ ที่ผสมความลึกลับ และความทรงจำที่หลอนชนิดติดใจแบบหาทางออกไม่ได้เลยครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในบ้านไม้ทรงไทยเก่าหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในซอยลึกกลางเมือง ราคาขายถูกจนน่าสงสัย และแน่นอนว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าเฟิร์นก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนั้น โดยไม่ฟังคำเตือนใดๆเลย ในคืนแรกๆก็เริ่มมีเสียงฝีเท้าเดินบนชั้นสองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน เสียงกระซิบจากกระจก ตุ๊กตาเก่าในห้องลับ และภาพฝันซ้ำๆที่ปรากฏขึ้น เหมือนมีใครสักคนพยายามสื่อสารกับเธอ แต่ที่น่ากลัวกว่าผีก็คือ ความทรงจำของตัวเองที่ค่อยๆ เปิดเผยว่าเธออาจจะมีอดีตซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้ววิญญาณเด็กหญิงที่หลอกเธออยู่ทุกคืนก็อาจไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นใครบางคนที่เธอเคยรู้จักดี พูดแล้วก็ขนลุกเลยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ฝ้ายก็อยู่กับผมเหมือนเดิม เราจะมาชำแหละกันครับว่าเรื่องเนี้ยมันหลอนยังไงทำไมถึงติดหูติดตา แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้เราหยุดฟังไม่ได้เลยแม้แต่นาทีเดียวครับ
ขอแทรกเลยค่ะพีทแค่บ้านก็แบบโอ๊ยสิบสามทับเจ็ดฟังแล้วรู้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
ได้ครับ ได้เลย
ตอนฝ้ายอ่านนะ เหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในบ้านกับเฟิร์นจริงๆ ทุกบรรทัดคือกลิ่นอับ
อืม
รอยเท้า เสียงไม้ลั่น แล้วที่ชอบมากคือมันไม่ได้หลอนแบบตุ้งแช่
อืม
แต่มันค่อยๆ กัดกินเราทีละนิด รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าฝันเมื่อคืนเป็นแค่ฝันหรือเรื่องจริง
ใช่เลย มันเป็นเรื่องหลอนแบบจิตๆอะเหมือนผีไม่ต้องแสดงตัว แต่ก็ทำให้เราหายใจไม่ทั่วท้อง จุดที่ว่าโคตรพีคคือตอนที่เฟิร์นไปเจอห้องลับที่เคยถูกผนังปิดไว้ พอเปิดเข้าไปเจอบันทึกเด็กๆที่เขียนว่า พี่ไม่รักหนูเหรอ แค่นั้นแหละครับ ผมวางมือถือแล้วลุกไปเปิดไฟทั้งบ้านเลย
<laughs> เหมือนกันเลย แล้วคือพออ่านไปเรื่อยๆอ่ะก็เริ่มเห็นภาพความทรงจำของเฟิร์นชัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เธอไม่ใช่แค่เจ้าของบ้าน แต่เธอเคยอยู่ที่นี่
ใช่
เคยมีน้องสาว และเธอเป็นคนที่ผลักน้องตกบันได ถึงจะไม่ได้ตั้งใจฆ่า แต่มันคือการทรยศแบบลึกที่สุดเลยนะ คนที่น้องไว้ใจที่สุด กลับเลือกเดินหนีตอนที่น้องร้องขอความช่วยเหลือ
ใช่ครับ ความเจ็บแบบนั้นมันไม่มีทางสงบได้เลย แล้วพอเธอเลือกที่จะเงียบ มันกลายเป็นบาปวนซ้ำที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังไม่หลุดไปไหนเลย เสียงฝีเท้าบนบันไดนั่นน่ะ ผมว่าไม่ใช่แค่เสียงของผีนะ แต่มันคือเสียงความผิดที่เดินวนอยู่ในใจเฟิร์นตลอดเวลา
ดีมากพีท แล้วเจดคือสิ่งที่มาซ่อมบ้าน เขาก็มีปมของตัวเอง ตอนแรกเหมือนมาแค่ซ่อมบ้านแต่สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่เคยเห็นเด็กคนนั้นในวัยเด็ก
อืม
แล้วกลัวจนหนี ไม่ช่วย เธอก็โกรธเขาด้วยนะ มันคือการทรยศซ้ำซ้อนไปอีกอะ
พอเรื่องดำเนินไปถึงตอนท้ายๆ ที่เฟิร์นเริ่มจำได้ทุกอย่างแล้วยอมรับสิ่งที่เคยทำ ผมคิดว่าเรื่องจะจบตรงนั้น แต่เปล่าเลยผีไม่ได้หายไป ไม่มีการปลดปล่อย ไม่มีการอโหสิกรรม ผมว่านั่นแหละคือความกลัวที่แท้จริง มันไม่ได้จบด้วยความโล่ง แต่มันวนกลับมา
แล้วตอนจบที่มีคนใหม่จะย้ายเข้ามาอีกคือวนลูปเลย
ใช่
เหมือนเสียงฝีเท้า เสียงร้องและเงาในกระจก จะยังคงอยู่ไม่ไปไหน เพราะบ้านหลังนี้ไม่ได้ต้องการคนมาอยู่ แต่ต้องการให้คนที่เคยอยู่จำสิ่งที่ทำไว้ตลอดไป
เรื่องนี้นะครับ ถ้าใครเป็นแฟนแนวผีจิตๆหลอนๆแบบอึดอัดหน่วงๆ ผมว่าโดนใจแน่นอน มันไม่มีฉากเลือดสาด ไม่มีผีกรีดโฉงชาง แต่มันอยู่กับเราหลังอ่านจบจริง ๆ อยู่ในหัว อยู่ในฝัน และอยู่ในความเงียบตอนที่เราคิดว่าลืมมันไปแล้ว
ใครยังไม่เคยฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆนะคะ รีบเลยค่ะ เข้าไปที่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ แล้วหาวิดีโอเรื่องบ้านเลขที่ สิบสามทับเจ็ด ฟังตอนกลางคืนคนเดียวให้ได้อารมณ์ที่สุด รับรองค่ะ คุณจะมองบ้านไม้เก่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากทุกคนด้วยนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนจากทั่วทุกสารทิศของไทย และถ้าอยากฟังเรื่องบ้านเลขที่ สิบสามทับเจ็ด แบบเต็มๆ แล้วก็คลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ
คืนนี้ถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันได ก็อย่าลืมถามตัวเองก่อนว่า คุณแน่ใจแล้วหรือยังว่าคุณไม่เคยทำผิดกับใครไว้ในความเงียบ
แล้วเจอกันในเรื่องหน้าครับ สวัสดีครับ
ฝันดีนะคะ ถ้านอนหลับได้